สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เสียงวิหค ตอนนี้แฟนเพลงแฟนครับแฟนหมอลำ ทางบึงกาฬ อำเภอโซ่พิสัยกำลังทยอยมา นี่ก็นั่งเต็มอยู่หน้าเวที เสียงกำลัง กำลังมีเสียงอยู่ วันนี้ก็เป็นงานบุญบั้งไฟอยู่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ไอ้อยู่ฝนมันตกผ่านไปแล้ววังมือสองมือ พื้นที่ก็ยัง โลมๆอยู่ รถแล่นก็เป็นร่องก็อยู่บนรถบ่ติด คนกำลังทยอยมากครับพี่น้อง มาวังเดือนก่อนๆนี่ แต่นี่ฝนตกห่ำ ตั้งแต่เช้า ตกจนสอดเช้า หมอลำเกือบบ่ได้เล่นมื้อนั้น สถานที่จัดงานของวัดเพิ่นก็กว้างขวางดี เดินกว้างขวางดี แฟนเพลงกำลังทยอยทยอยมา บ่ได้พบพ้อกับพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง รายงานแล้วว่างหันหยุด สี่ห้ามื้อไปเลือกตั้ง กลับบ้านอยู่ศรีสะเกษ ไปหาเที่ยวทำบุญนำวัดนั่นวัดนี้ ตอนนี้เครื่องเสียงกำลังมิกเสียง ทดลองเสียง มื้อก็สิเข้าสำนักงาน หยุดสองมื้ออีกครับพี่น้อง เพราะงานช่วงนี้เฮาห่างแล้ว รับแต่งานเจ้าภาพ ไปเดี๋ยวเจอฝน นั่นลำบาก เพิ่นสิหยุด ปิดวงไว้อยู่ครับเพิ่นสิ เฮ็ดโดมร่วมฝึกซ้อมใหม่ ขอจบไล่ ข้างนอกเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ